ก็เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
มีข่าวหนึ่งคุณภาคภูมิเล่าตอนนั้นดิฉันจำได้ที่เชียงใหม่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวแสบเขาบอกว่าไปโพสต์ขาย
อืม อ่า
iPhone ราคาถูกทาง Facebook เหมือนกัน
ครับ
และปรากฏว่าตอนส่งของไม่ให้นี่ไม่มี iPhone นะคะ
มีอะไรฮะ
เป็นข้าวซอยตัด
โอ้โหกินกันเพลินเชียว
เป็นแก้วน้ำบ้างเป็นอะไรบ้างเครื่องสำอางบ้างซึ่งไม่ใช่
ครับ อืม
iPhone สุดท้ายวันนี้ตำรวจจับได้แล้วนะคะตำรวจภูธรภาค
ครับ
5 นะคะจับกุมผู้หญิงคนนี้ค่ะอายุ 19 ปีนะคะนางสาวสาวลักษณ์คำคุณค่ะเป็นคนที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะจับได้ที่ร้านค้าในตัวเมืองเชียงใหม่นี่แหละเพราะว่าพฤติการอย่างที่บอกนะคะไปประกาศขายมือถือ iPhone ราคาถูกทาง Facebook แต่ว่า Facebook ใช้ชื่อว่าโมเมนะคะผู้เสียหายเนี่ยเขาจะโอนเงินมาให้ก่อนครึ่งหนึ่งของราคาซื้อค่ะแล้วก็พอได้รับสินค้าปรากฏว่าก็เป็นอย่างอื่นอย่างที่ว่าทั้งข้าวซอยตัดทั้งแก้วน้ำทั้งเครื่องสำอางนะคะแล้วปรากฏว่ามีเหยื่อตั้งกว่า
ครับ
30 รายนะคะพอจากนั้นเนี่ยพอเขาส่งไปให้ปรับเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีการบล็อก Facebook ติดต่อไม่ได้อีกแล้วก็ยังหลอกเอาบัตรประจำตัวประชาชนของคนใกล้ชิดไปเปิดบัญชีธนาคารเพื่อกระทำความผิดในการให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าบัญชีเพื่อจะปกปิดว่าไม่ใช่ชื่อของตัวเองในการไปเปิดบัญชีด้วยนะคะแต่สุดท้ายตำรวจจับตัวได้แล้วก็สั่งฟ้องในข้อหาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ปลอมหรือข้อมูลอันเป็นเท็จที่ทำให้เกิดความเสียหายกับผู้อื่นและเป็นการฉ้อโกงประชาชนค่ะเพราะฉะนั้นตำรวจฝากเตือนมาด้วยนะคะคุณผู้ชมคะอย่าไปหลงเชื่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแก๊งมิจฉาชีพมันเยอะจริงๆของฟรีไม่มีในโลกอย่างที่บอกนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ เดี๋ยวจะได้ข้าวซอยตัด มาฟรีๆนะฮะ
นั่นสิ จะดีไหมราคา10,000 กว่าบาทข้าวซอยตัด
ครับ
ค่ะ
เอาละฮะทีนี้มาดู